เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณตาลครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่คุณตาลเธอเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับรถมือสองที่ตัวเธอเพิ่งจะซื้อมาใหม่ๆ แนะนำตัวคุณตาลนิดนึงแล้วกันนะครับ คุณตาลเธอเป็นพนักงานออฟฟิศที่ทำงานอยู่ย่านใจกลางเมือง การเดินทางไปกลับที่ทำงานเนี่ยมันจะค่อนข้างยุ่งยากครับ เพราะว่าตัวคุณตาลเองเธอมีนิสัยส่วนตัวที่ไม่ค่อยชอบเข้าสังคมเท่าไหร่ คือเวลาเดินทางรถโดยสารประจำทางจริงๆมันก็ได้แหละครับ แต่ด้วยชีวิตกับไลฟ์สไตล์ของเธอ มันทำให้ตัวคุณตาลเหมาะกับการใช้รถส่วนตัวมากกว่า และอีกอย่างหนึ่งก็คือจากบ้านเธอไปถึงที่ทำงานครับ มันต้องต่อรถหลายต่อมากๆ ทั้งรถเมล์ ทั้งรถไฟฟ้า ทั้งวินมอเตอร์ไซค์ ซึ่งคุณตาลเองยิ่งนานวันเธอก็ยิ่งเหนื่อยล้ากับการเดินทาง และก็ตัดสินใจซื้อรถยนต์สักคัน เพื่อที่จะเดินทางไปกลับที่ทำงานให้สะดวกมากขึ้น คุณตาลตระเวนดูแล้วก็ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์อยู่พักใหญ่เลยครับ แต่ก็ยังไม่เจอคันที่ถูกใจเท่าไหร่ จนกระทั่งวันหนึ่ง ในขณะที่ตัวเธอไปทำธุระแถวบ้าน แล้วคุณตาลเธอก็บังเอิญเห็นรถยนต์คันหนึ่งที่จอดขายอยู่ที่เต็นท์รถมือสอง รถคันนี้ครับมันเป็นรถเก๋งแบรนด์ญี่ปุ่นที่มีวิ่งทั่วไปตามท้องถนนเนี่ยแหละ คุณตาลเองไม่เคยคิดจะซื้อรถมือสองเลยนะครับในตอนแรก แต่ว่าตัวเธอมาสะดุดตาเข้ากับรถคันนี้ยังบอกไม่ถูก และตอนเดินเข้าไปดูครับคุณผู้ฟัง คุณตาลเธอบอกว่าเธอตัดสินใจเพียงแค่2วันเท่านั้นก่อนที่จะซื้อรถคันนี้ และหลังจากการเดินเรื่องเดินเอกสารจัดไฟแนนซ์ทุกอย่าง เรื่องทุกอย่างมันก็ราบรื่น ในไม่ช้าเธอก็ได้รถคันนั้นมาใช้ ในช่วงแรกที่ได้รับรถมาครับ ทุกอย่างมันดูปกติเลยนะ รถคันนี้เนี่ยมันทำให้คุณตาลใช้ชีวิตสะดวกมากขึ้น แต่แล้วไม่นานนัก เรื่องผิดปกติมันก็ค่อยๆเกิดขึ้นทีละอย่าง เรื่องแรกเลยครับ คือคุณตาลเนี่ย ส่วนตัวเนี่ยเธอจะเป็นคนชอบฟังเพลงขณะขับรถ และคุณตาลเองก็จะตั้ง playlist เพลงที่เธอชอบเอาไว้ในแอปของมือถือ โดยคุณตาลเธอจะเปิดเพลงแอปนั้นผ่านบลูทูธนะครับ และไอสิ่งที่แปลกสำหรับคุณตาลก็คือ ไอเพลงที่เธอชอบฟังบนรถเนี่ย มันจะชอบเปลี่ยนไปเองอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งมันไม่ได้เป็นเพราะโฆษณาหรือว่าเผลอไปกดเปลี่ยนโดยบังเอิญนะครับ ซึ่งในตอนแรกคุณตาลเธอก็คิดว่ามันอาจจะเป็นที่ปัญหาทางเทคนิค หรือว่าเป็นที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เสถียรหรือเปล่า แต่ไม่ว่าตัวเธอจะพยายามรีเซ็ตสัญญาณ จะเปลี่ยนแอปมือถือ จะเปลี่ยนเพลงใหม่ยังไง บ่อยครั้งมันก็จะเป็นอยู่เหมือนเดิม จนตัวคุณตาลเองเธอขี้เกียจแก้ปัญหา แล้วก็ปล่อยให้มันเลยตามเลยไป นานวันเข้าครับ คุณตาลเธอก็เริ่มสังเกตได้ ว่าเพลงที่มันมักถูกเปลี่ยนไปเอง มันไม่ใช่เพลงใน playlist ที่เธอตั้งเอาไว้ และที่สำคัญเลยก็คือส่วนมากมันจะเป็นเพลงของวงป๊อปวงหนึ่งเสมอ เรื่องแปลกๆเรื่องต่อมาก็คือเรื่องของกลิ่นน้ำหอมที่ทำให้คุณตาลเธอรู้สึกแปลกใจ หลายครั้งครับที่มีคนขึ้นรถคันนี้ของคุณตาลมาไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่ทำงานหรือไม่แม้แต่คนที่รู้จัก ทุกคนเนี่ยเวลาขึ้นรถคุณตาลจะชอบทักเกี่ยวกับกลิ่นน้ำหอม มันเป็นกลิ่นน้ำหอมกลิ่นผู้ชายกลิ่นที่คุณตาลเธอไม่เคยใช้และตัวเธอก็ไม่เคยได้กลิ่นก่อนหน้านี้เลยด้วย กลิ่นที่บอกมันคลุ้งอยู่ในรถแบบหาที่มาที่ไปไม่ได้ และอีกสิ่งหนึ่งที่แปลกเลยก็คือทุกครั้งเลยครับที่มีคนทักเรื่องกลิ่นน้ำหอมกลิ่นนั้นมันจะค่อยๆจางหายไป แล้วคุณตาลเองเธอก็เคยนะครับลองค้นหาในรถตัวเองเพราะว่าตัวเธอคิดว่ามันอาจจะมีของบางอย่างที่มันหล่นหรือว่าถูกซ่อนเอาไว้ แต่ไม่ว่าคุณตาลเธอจะหายังไงตัวเธอก็หาไม่เจอ และยิ่งเวลาผ่านไปครับคุณตาลเองก็ยิ่งรับรู้ถึงความผิดปกติได้มากขึ้น ครั้งหนึ่งคุณผู้ฟังในตอนเย็นหลังจากที่คุณตาลเธอเลิกงาน ในวันนั้นเธอก็ขับรถกลับบ้านตามปกติเนี่ยแหละ ซึ่งในขณะที่คุณตาลเธอจอดรถติดไฟแดง จู่ๆคุณตาลก็ได้ยินเสียงเพลงดังขึ้นมา แต่ว่าไอ้เสียงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เสียงจากวิทยุหรือว่าเสียงจากแอปเพลงใดๆ เสียงที่คุณตาลเธอได้ยินมันเป็นเสียงของคนที่กำลังฮัมเพลงเป็นทำนอง คืออยู่ๆเสียงมันก็ดังลอยขึ้นมาเฉยๆลอยอยู่ในรถเนี่ยแหละ และทันทีที่คุณตาลเธอได้ยินแบบนั้นตัวเธอก็มองไปรอบตัวเพื่อที่จะหาต้นตอของเสียง และทันทีที่คุณตาลเธอหันหลังกลับไปมองที่เบาะหลัง ทั้งรถมันก็มีแต่ความว่างเปล่าและเงียบสนิท เสียงฮัมเพลงเมื่อกี้ที่คุณตาลได้ยินมันก็หายไป มันหายไปดื้อๆเลยครับเหมือนกับคนกดหยุดเล่นเพลงอะไรอย่างนั้น ซึ่งใน 3-4 เดือนแรกที่คุณตาลออกรถคันนี้มาคุณตาลเธอจะสัมผัสได้กับเรื่องราวเหล่านี้วนไปซ้ำไปซ้ำมาอยู่หลายครั้งทั้งเรื่องเพลงที่เปลี่ยนเองทั้งเรื่องกลิ่นน้ำหอมบนรถหรือไม่ก็เป็นเสียงฮัมเพลงครับส่วนตัวคุณตาลเองเธอมองว่ามันเป็นเรื่องปกติและตัวเธอก็ชินไปเฉยเลย แต่แล้ววันหนึ่งเรื่องแปลกๆทั้งหมดมันก็เริ่มชัดเจนขึ้น ในวันนั้นคุณตาลเธอไปรับเพื่อนที่บ้านเพื่อนครับวันนั้นเธอมีนัดไปเที่ยวกับเพื่อน ซึ่งในระหว่างที่คุณตาลขับรถไปเที่ยวมันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ตัวเธอจอดรถแล้วก็รอให้เพื่อนลงไปซื้อของ ในจังหวะที่เพื่อนลงไปซื้อของนั่นแหละครับคุณตาลเธอก็ก้มหน้าก้มตาเล่นมือถือรอฆ่าเวลา แต่แล้วจู่ๆตัวคุณตาลเองก็ได้ยินเสียงเปิดประตูที่ด้านหลัง แล้วก็ตามมาด้วยความรู้สึกของคนที่ก้าวเท้าขึ้นรถมาแล้วก็นั่งลงที่เบาะหลัง และก่อนที่คุณตาลจะได้ยินเสียงปิดประตูในวินาทีนั้นคุณตาลเธอก็แซวเพื่อนไปเหมือนพูดเหน็บกับเพื่อนไปครับว่ากูไม่ใช่แก๊ปนะมึงมานั่งข้างหน้าไหม คุณตาลพูดไปทั้งๆที่ไม่ได้หันหน้ากลับไปมองเพราะว่าตัวเธอคิดว่าเพื่อนน่าจะเปิดประตูแล้วก็เดินมาขึ้นประตูหลังคือตั้งใจจะมานั่งเบาะหลังให้คุณตาลขับรถให้นั่นแหละครับ โดยทันทีที่คุณตาลพูดออกไปแบบนั้นแล้วไร้ซึ่งเสียงตอบกลับ คุณตาลเธอก็หยุดชะงักแล้วก็หันหลังกลับไปมอง แต่แล้วภาพที่คุณตาลเห็นด้านหลังเบาะรถของตัวเธอ มันดันมีแต่ความว่างเปล่า ในวินาทีนั้นคุณตาลเองเธอขนลุกซู่แล้วก็รู้สึกชาว่าไปทั้งตัว คือมันไม่มีใครนั่งอยู่ที่เบาะหลังเลยครับ และถ้าไม่มีใครนั่งไม่มีใครเปิดประตูรถ ไอ้ความรู้สึกเมื่อกี้นี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาได้ยังไงทั้งเสียงเปิดประตูทั้งเสียงรถขยับทั้งเสียงคนนั่งบนเบาะหลัง ทุกอย่างมันเหมือนจริงเหมือนกับว่ามันเพิ่งเกิดขึ้น ซึ่งพอเหตุการณ์นี้ที่มันเกิดขึ้นมันทำให้คุณตาลกลัวตัวเธอก็เลยเมคชัวร์โดยการหันหน้าไปมองที่ร้านค้า ปรากฏว่าตรงร้านค้าเพื่อนของเธอก็กำลังยืนซื้อของอยู่คือกำลังต่อคิวจ่ายเงินอยู่ครับคุณผู้ฟัง มันก็เลยเป็นไปไม่ได้ที่เพื่อนคุณตาลจะมาเปิดประตูแกล้ง และหลังจากเรื่องราวนี้ครับ คุณตาลเธอก็บอกว่ามันก็เริ่มมีคนเห็นใครบางคนนั่งอยู่ที่หลังรถบ่อยขึ้น และในวันหยุดวันหนึ่งคุณตาลเธอไปรับเพื่อนที่บ้านเพื่อที่จะไปทำธุระด้วยกัน เพื่อนคนนี้เธอชื่อว่าคุณฝ้ายนะครับ คุณฝ้ายเป็นเพื่อนที่ทำงานของคุณตาลเป็นพนักงานใหม่ที่เพิ่งจะคุยกันได้ไม่นาน โดยที่ทันทีที่คุณตาลจอดรถที่หน้าบ้านคุณฝ้ายและคุณฝ้ายเปิดประตูก้าวเท้าขึ้นมาบนรถ คุณฝ้ายเขาก็ถามคำถามแปลกๆเกี่ยวกับน้องชายของคุณตาล ในตอนนั้นคุณตาลเธอก็งงนะครับแล้วก็ย้อนถามคุณฝ้ายไป ว่าน้องชายที่ไหน คุณฝ้ายเธอบอกครับว่าในขณะที่เธอกำลังเดินขึ้นมาบนรถคุณตาลตัวเธอเห็นว่ามีเด็กผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่ที่เบาะหลังซึ่งคุณฝ้ายเองเธอก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นน้องชายของคุณตาลติดรถมาด้วย แต่เมื่อคุณฝ้ายเธอเปิดประตูรถแล้วก็มานั่งลงที่เบาะหน้า เด็กผู้ชายที่เบาะหลังที่เธอเห็นก่อนหน้านี้ก็ดันหายไปแล้ว และไอ้คำพูดนี้ของคุณฝ้ายเนี่ยแหละครับมันก็เลยทำให้คุณตาลขนลุกใหญ่เลย เรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มมาประติดประต่อกันแล้วก็ทำให้คุณตาลได้รู้ ว่ารถมือสองของเธอคันนี้เนี่ยมันต้องมีวิญญาณสิงอยู่อย่างแน่นอน ซึ่งในเรื่องที่มันพีคที่สุดจนทำให้ตัวคุณตาลเองต้องหาทางออกเกี่ยวกับรถคันนี้มันก็เกิดขึ้นในวันทำงานวันหนึ่ง ในวันนั้นครับรุ่นพี่ที่ออฟฟิศของคุณตาลที่ชื่อว่าพี่จุ๋มเนี่ย พี่คนนี้เขามักจะขอติดรถกลับบ้านด้วยบ่อยๆ ในวันที่เกิดเรื่องนี้ก็เหมือนกันเหมือนทุกวันเลยพี่จุ๋มขอติดรถไปลงตรง BTS ใกล้ๆเพราะว่าพี่เขาจะไปทำธุระที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ซึ่งไอตอนเวลาเลิกงานคุณตาลกับพี่จุ๋มก็เดินกลับมาที่รถพร้อมๆกันเพียงแต่ว่าคุณตาลเธอลืมกระเป๋าก็เลยขอตัวพี่จุ๋มเดินกลับขึ้นไปเอากระเป๋าที่ออฟฟิศก่อน และคุณตาลก็ยื่นกุญแจรถให้พี่จุ๋มนะครับให้พี่จุ๋มเดินไปรอเธอที่รถก่อนได้เลย แต่เมื่อคุณตาลหยิบของเสร็จและเดินกลับลงมาที่รถ ปรากฏว่าคุณตาลเห็นพี่จุ๋มยืนหน้าซีดอยู่ข้างรถพร้อมกับพี่รปภ. หน้าตาของพี่จุ๋มในตอนนั้นเหมือนคนกำลังจะร้องไห้ ตัวเธอก็เลยรีบถามพี่จุ๋มไป คือพี่เขายังอยู่ในอาการตกใจนะครับคุณผู้ฟังก็เลยพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง พี่เขาบอกว่าตอนที่พี่จุ๋มเดินมาที่รถ สายตาของพี่เขาก็เหลือบมองไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่ที่เบาะหน้า ข้างเบาะคนขับ ซึ่งพอพี่จุ๋มแกเห็นแบบนั้น แกก็มองว่ารถคันนี้เป็นรถของคุณตาลนี่นา พี่แกก็เลยนึกแล้วก็จินตนาการไปเองว่าผู้ชายคนที่นั่งอยู่ที่เบาะหน้าเนี่ยกำลังพยายามจะขโมยรถคุณตาลหรือเปล่า พอพี่จุ๋มแกคิดได้แบบนั้น ตัวแกก็รีบวิ่งเข้าไปที่รถทันที แต่พอพี่จุ๋มวิ่งไปถึงรถและเปิดประตูรถออก ปรากฏว่าผู้ชายที่นั่งอยู่ในนั้น เขาก็หันหน้าพลึบมามองพี่จุ๋ม และก็เผยให้เห็นใบหน้าที่ขาวซีด ดวงตาที่ลึกโบเข้าด้านใน หน้าขาวปากขาว แต่ว่าใบหน้าเต็มไปด้วยโลหิตสีแดงที่ไหลเยิ้ม เท่านั้นแหละครับ พี่จุ๋มก็กรี๊ดเสียงดัง ทิ้งทั้งกุญแจถีบทั้งประตูรถ แล้วก็รีบวิ่งไปหาพี่รปภ.ข้างล่างเนี่ยแหละ และพอพี่จุ๋มกับพี่รปภ.ขึ้นมาที่รถอีกทีนึง ปรากฏว่าผู้ชายคนที่นั่งอยู่ในรถเขาก็หายไปแล้ว และไม่นานหลังจากนั้นคุณตาลก็เดินลงมาเห็นเนี่ยแหละ พี่จุ๋มเธออธิบายให้คุณตาลฟัง ว่าผู้ชายคนที่พี่จุ๋มเห็นน่าจะเป็นวัยรุ่นอายุประมาณ 20 นิดๆ ใส่เสื้อสีเทากางเกงขาสั้นสีดำ ร่างกายของเขาขาวไปทั้งตัว โดยที่มันมีบางจุดของร่างกายที่มันช้ำจนเขียวแล้วก็ม่วง เหมือนกับว่าร่างกายของผู้ชายคนนั้นเขาไปโดนอะไรหนักๆกระแทกหรือไม่ก็หล่นทับมา และหลังจากวันนั้นครับ พี่จุ๋มแกก็ไม่เคยขอติดรถกลับบ้านอีกเลย และก็ไม่แม้แต่จะเข้าใกล้รถคันนี้ของคุณตาลอีกด้วย โดยที่หลังจากเรื่องราวนี้ครับ คุณตาลเองเธอก็ไม่กล้าขับรถมาทำงานเลย จอดรถทิ้งเอาไว้ที่บ้านเนี่ยแหละครับคุณผู้ฟัง ตัวเธอจากที่เริ่มกลัวก็กลายเป็นกลัวหนัก แล้วก็พยายามตั้งคำถามตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับประวัติรถมือสองคันนี้ คุณตาลเธอติดต่อกลับไปที่เจ้าของเต็นท์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อสอบถามถึงประวัติของเจ้าของเก่า แต่ว่าเจ้าของเต็นท์เขาก็ตอบกลับมาว่ามันถูกขายมาจากผู้หญิงคนหนึ่งแค่นั้นเอง และรถคันนี้เนี่ยก็เป็นรถมือเดียวด้วย ผู้หญิงคนที่ขายคือผู้หญิงคนเดียวกันกับคนที่มีชื่อเป็นเจ้าของรถ ถ้าไม่เชื่อก็ให้คุณตาลเปิดดูเล่มรถได้เลย ซึ่งไอ้เล่มรถครับคุณผู้ฟัง ถ้าสมมุติว่าเวลาเราขายมาเนี่ย ถ้ามันเป็นรถมือสองนะ มันก็จะมีชื่อเจ้าของคนก่อนหน้าสแตมป์เอาไว้อยู่ครับ โดยคุณตาลเธอก็พลิกไปมานะ หน้าที่เป็นเจ้าของเก่าก่อนที่จะเป็นชื่อไฟแนนซ์ มันเป็นชื่อของผู้หญิงคนหนึ่งครับ เป็นผู้หญิงที่มีสำมะโนครัวอยู่ที่จังหวัดเดียวกันกับที่คุณตาลซื้อรถเนี่ยแหละ แล้วมันก็บังเอิญเธอก็เอาชื่อของผู้หญิงคนนั้นมา search หาในโซเชียลมีเดีย แล้วดันเจอด้วยว่าเธอเป็นเจ้าของรถจริงๆ เพราะว่ามันมีรูปอยู่รูปหนึ่งใน Facebook ของเธอครับ ที่เธอโพสต์รูปตัวเองแล้วก็รถคันนี้ แต่ว่าแคปชั่นเนี่ยผมขอไม่อ่านแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องส่วนตัว และในคืนวันเดียวกันกับที่คุณตาลรู้ความจริงเนี่ยแหละครับ คุณตาลเองเธอก็นอนหลับฝันไป เธอฝันครับว่าเธอลืมตาตื่นขึ้นมาในรถมือสองของตัวเองเนี่ยแหละ เพียงแต่ว่าทันทีที่คุณตาลเธอลืมตาตื่นขึ้นมา เธอนั้นเห็นว่าที่เบาะนั่งข้างๆเบาะคนขับ มันดันมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลังนั่งเอนหลังอยู่ ผู้ชายคนที่นั่งอยู่ข้างๆคุณตาลครับ คุณตาลเธอบอกว่าเธอไม่รู้จัก ไม่เคยเห็น แล้วก็ไม่คุ้นเคยเลยด้วย ใบหน้าของน้องผู้ชายคนนี้เหมือนคนปกติทั่วไป ดูจากใบหน้าแล้วน้องเขาน่าจะอายุราวๆประมาณ 20 ต้นๆเท่านั้น น้องเขาพูดทั้งๆที่ไม่ได้มองหน้าคุณตาล เด็กคนนั้นเขาบอกครับว่าพี่ ผมขอรถผมคืนได้ไหม ซึ่งคุณตาลเองในฝันเธอก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับไป เพราะว่าเธอไม่รู้ครับว่าเธอควรจะตอบว่าอะไรดี และในฝันยิ่งคุณตาลเธอเงียบใส่ เด็กผู้ชายคนที่นั่งอยู่ที่เบาะข้างๆเขาก็ค่อยๆพูดเสียงดังขึ้น ดังขึ้น ขอรถคืนได้ไหม ขอรถคืนได้ไหม กูขอรถมึงคืนได้หรือเปล่า สิ้นเสียงคำพูดคำสุดท้ายของเด็กผู้ชายคนนั้นครับ คุณตาลเธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา ปรากฏว่าตอนที่ตื่นขึ้นมามันก็สายแล้ว คือวันนั้นเนี่ยคุณตาลเธอไปทำงานสายเลย นอนอิ่มเหลือเกิน ทั้งๆที่คุณตาลเองก็ไม่เคยนอนตื่นสายมาก่อน ภาพในความฝันแล้วก็น้ำเสียงของเด็กผู้ชายคนนั้นมันก้องอยู่ในหัว จนทำให้คุณตาลเองไม่กล้าหันไปมองรถตัวเองในโรงจอดรถอีกเลย ซึ่งในเรื่องราวทั้งหมดที่คุณตาลเจอครับ มันเหมือนกับว่าท้ายที่สุดแล้วโชคก็ยังเข้าข้างคุณตาลอยู่บ้าง คุณตาลเธอบอกว่าวันนั้นเธอเลิกงานเร็ว แล้วก็ขับรถผ่านเต็นท์รถมือสองเต็นท์นั้น เต็นท์ที่เธอถอยรถผีสิงออกมาขับเนี่ยแหละ แล้วมันบังเอิญครับ ตอนที่ขับรถผ่าน คุณตาลเห็นเซลล์คนที่ขายรถให้กำลังยืนอยู่ที่หน้าเต็นท์พอดี ตัวคุณตาลก็เลยถือโอกาสจอดเทียบ แล้วก็กวักมือเรียกเซลล์คนนั้นให้ขึ้นมาบนรถ คือเหมือนกับว่าคล้ายๆกับลักพาตัวเหมือนกันนะ เพราะว่าเซลล์คนที่ขายรถให้เขาก็งงๆครับคุณผู้ฟัง แต่คุณตาลเธอบอกผมว่าเธอบอกกับน้องเซลล์คนขายไป ว่าเดี๋ยวพี่พาไปซื้อชาไข่มุก ซื้อเลี้ยงเป็นการขอบคุณที่ขายรถคันนี้ให้กับพี่ แต่ความจริงแล้วครับ พอคุณตาลเธอพาน้องเซลล์คนนั้นไปถึงร้านชาไข่มุก คุณตาลเธอก็เค้นถามใหญ่เลย ว่ารถคันนี้เนี่ยมันเป็นรถของใคร แล้วมันมีเรื่องราวอะไรแปลกๆตอนอยู่ที่เต็นท์บ้างหรือเปล่า ซึ่งเซลล์คนที่ขายรถเขาก็จำใจจะต้องเล่าให้ฟัง และคุณตาลก็ติดสินบนเข้าไปด้วยนะครับ เป็นชานมไข่มุกเนี่ยแหละ น้องเขาบอกว่าถ้ารู้แล้วคุณตาลก็อย่าคืนรถได้ไหม เพราะถ้าคืนรถตัวเธอเองเนี่ยจะมีปัญหา เหมือนกับว่าเซลล์ถูกสั่งห้ามจากเจ้าของเต็นท์รถครับ ว่าห้ามเล่าเรื่องประวัติของรถคันนี้ให้ใครฟัง ท้ายที่สุดแล้วคุณตาลเธอก็มารู้จากเซลล์คนนี้เนี่ยแหละ เซลล์เขาบอกว่าประวัติของรถคันนี้จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอก เจ้าของเต็นท์เขาไม่ได้โกหกคุณตาลนะ เพราะว่าคนที่ขายรถคันนี้มาให้กับเต็นท์มันก็คือคนเดียวกันกับที่มีชื่ออยู่ในสมุดของรถเนี่ยแหละ เพียงแต่ว่าคนที่เขาขับรถคันนี้จริงๆมันคือลูกชายของเขา เรื่องราวทั้งหมดนี้มันถูกเปิดเผยโดยคนขายรถนะครับ ผมคิดว่ามันค่อนข้างมีส่วนจริงอยู่พอสมควร คือแบบนี้ครับคุณผู้ฟัง มันเหมือนกับว่าคนที่ขับรถคันนี้จริงๆเนี่ยเป็นลูกชายของเจ้าของรถอีกทีนึงครับ เจ้าของรถเขาซื้อรถคันนี้ให้ลูกชาย เนื่องจากในวันที่ลูกชายของเขาเรียนจบปริญญา เพียงแต่ว่าหลังจากที่ลูกชายเขาเอารถคันนี้ไปขับได้ไม่นาน ลูกชายเขาก็เกิดอุบัติเหตุจนเสียชีวิตไป แต่ว่าการเสียชีวิตเนี่ยเขาไม่ได้เสียชีวิตด้วยรถคันนี้นะครับ เขาเสียชีวิตด้วยการจมน้ำ แต่แล้วจนท้ายที่สุด พอลูกชายของเจ้าของรถเขาเสียชีวิต เจ้าของรถเขาก็เอารถคันนี้มาขายเป็นรถมือสองครับ เพราะว่าเจ้าของรถตัวจริงที่เป็นแม่ของคนขับ เขาค่อนข้างจะมีฐานะ และที่บ้านเขาก็มีรถอยู่หลายคันอยู่แล้ว รถคันนี้ที่เป็นของขวัญวันเรียนจบให้ลูกชาย พอลูกชายเขาไม่อยู่ เขาก็ไม่อยากจะเก็บรถคันนี้เอาไว้บาดตาบาดใจตัวเอง มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เจ้าของรถเขาขายรถเข้าเต็นท์ แล้วใครมันจะไปรู้ล่ะ ว่าวิญญาณของลูกชายเจ้าของรถจะมาสิงอยู่ในรถ เพราะว่าเขาผูกพันกับรถคันนี้ เนื่องจากรถคันนี้มันเป็นรถคันแรกในชีวิตของเขา อีกทั้งคนที่ซื้อให้ยังเป็นคนที่เขารักมากที่สุด นั่นก็คือแม่ของเขาเอง ซึ่งหลังจากที่คุณตาลเธอรู้เรื่องราวนี้ตัวเธอก็สงสารมากเลยนะครับ จากที่เธอกำลังกลัวๆ เธอก็ไม่รู้จะปั้นหน้ายังไง ยิ่งไปกว่านั้นในตอนที่เธอก้มหน้าก้มตาฟังเรื่องที่เซลล์เขาเล่าให้ฟัง ตอนที่เธอเงยหน้ากลับขึ้นมาและมองไปเห็นที่กระจกมองหลัง มันดันปรากฏว่าเธอเห็นเงาของเด็กผู้ชายคนนั้นกำลังนั่งอยู่ที่เบาะหลังคนขับด้วย ซึ่งไอ้เรื่องราวทั้งหมดนี้จริงๆคุณตาลเธอบอกเธอก็กลัวนะครับ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง ในเมื่อรถคันนี้เนี่ยมันติดไฟแนนซ์อยู่ ท้ายที่สุดคุณตาลก็เลยขอให้เซลล์คนนี้ที่ขายรถช่วย ขอให้เซลล์ช่วยติดต่อกับคนขายกลับไปได้ไหม และคุณตาลจะขอคุยเรื่องราวทั้งหมดให้เจ้าของรถคนเก่าฟัง โดยที่เซลล์คนที่ขายรถคันนี้ให้คุณตาลก็ยินดีช่วยทุกอย่างนะครับ แต่การช่วยของเซลล์คนนี้เขาบอกว่าเขาขอไม่ผ่านบริษัท คือดีลให้แล้วก็ให้คุณตาลไปคุยกับเจ้าของคนเก่าเอาเอง อย่าผ่านเขาแล้วก็อย่าผ่านเต็นท์รถเขา เพราะถ้าเถ้าแก่รู้เซลล์คนนี้เขาจะมีปัญหา จนท้ายที่สุดครับ บทสรุปของเรื่องราวนี้ก็คือ คุณตาลเอาเรื่องราวทั้งหมดที่ตัวเองเจอกับเรื่องราวความฝันของเธอที่เจอลูกชายเจ้าของรถไปเล่าให้กับเจ้าของรถคนเก่าฟัง โดยในตอนที่เจ้าของรถคนเก่าเขาฟังเรื่องราวของคุณตาล ตัวเขาเองก็ร้องไห้โฮใหญ่เลย และตัวเจ้าของรถเขาก็ขอซื้อรถคันนี้กลับไปนะครับ เหมือนกับว่าพอเขารู้ว่าลูกชายของเขารักรถคันนี้มาก และวิญญาณของลูกชายก็ยังสิงอยู่ในรถ เจ้าของรถคนเก่าเขาก็เลยขอซื้อรถกลับคืน โดยที่เขาก็ยื่นข้อเสนอให้คุณตาลนะครับ ว่าเขาจะปิดไฟแนนซ์ให้ แล้วก็คืนเงินคุณตาลทุกอย่าง โดยที่คุณตาลจะไม่ขาดทุนเลยสักบาท คุณตาลเองเธอก็เลยยินดี แล้วก็รับข้อเสนอของเจ้าของคนเก่า ไปโอนรถกับไฟแนนซ์แล้วก็เจ้าของเก่า จนท้ายที่สุดคุณตาลก็ได้เงินก้อนของตัวเองกลับคืน แล้วก็ไปดาวน์รถมือหนึ่งป้ายแดงแทน โดยที่เรื่องราวหลังจากนี้คุณตาลเองเธอก็บอกว่าเธอก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเจ้าของคนเก่าที่เป็นเจ้าของคนใหม่ เขาจะเอารถคันนี้ไปทำอะไรต่อ จากหลายๆเรื่องที่ผมเคยเล่าเรื่องผีมานะครับคุณผู้ฟัง จุดสังเกตที่มันน่าสนใจที่สุดเลยคืออะไรรู้ไหมครับ คือจิตสุดท้ายก่อนตายของคนเราเนี่ยสำคัญมากๆนะ ไม่ว่าทั้งชีวิตของเราจะทำบุญหรือว่าทำบาปมามากมายแค่ไหน ถ้าจิตสุดท้ายของเราไปเกาะขั้วตรงข้ามของความดีหรือว่าความชั่ว ตรงนั้นนั่นแหละครับ มันคือจุดที่จะทำให้ดวงจิตของเราไปเกิด น่าสงสารวิญญาณในเรื่องเหมือนกันนะ เขาเสียชีวิตโดยกระทันหัน โบราณเขาเรียกการเสียชีวิตแบบนี้ว่าการตายโหงนะครับคุณผู้ฟัง ซึ่งพอเขาเสียชีวิตปุ๊บ ดวงวิญญาณของเขาก็มาเกาะอยู่ที่รถคันนี้ รถคันแรกในชีวิตของเขา แล้วก็เป็นรถคันแรกที่แม่เขาซื้อให้ด้วย ตัวเขาเองก็เลยรู้สึกค่อนข้างผูกพัน ความผูกพันนี่แหละครับ คือพันธนาการที่ทำให้เขาติดอยู่ในรถ แล้วก็ยึดติดว่ารถคันนี้เป็นรถของเขา ไม่อยากให้ใครมาขับ ทั้งๆที่ตัวเขาเองก็คงลืมไปแล้วมั้ง ว่าตัวเขาก็ไม่มีร่างกายแล้ว ตัวเขาเองก็ไม่สามารถขับรถคันนี้ได้แล้วเหมือนกัน แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณตาล ตัวคุณเองคิดว่าดวงวิญญาณของลูกชายเจ้าของรถคนเก่า เขาสิงอยู่ในรถ แล้วก็มาปรากฏตัวให้คุณตาลเห็น เพราะว่าเขาห่วงรถของเขาจริงๆหรือเปล่า คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการหรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เหมือนกันครับเพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิกทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วยแถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้ เป็นคืนที่ดีนะครับ